สวัสดีจ้า วันนี้วันพระที่เก้า วันที่เก้าวันพระวันพระวันนี้เตรียมของไหว้จ้า ก่อนจะเตรียมของไหว้ สายตาเราก็ดีดี เบิ่งเอาเด้อ อันนี้ไม่เท่าไหร่พี่น้อง เห็นหรือยังจ้า สายตา กล้วยจะกำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นหิ้งไหว้พระ เดี๋ยวไปเอาหมากพลูก่อน หมากพลูมาใส่ก่อน อันนี้จะไหว้ปู่รอห้าจ้ะ มือหนึ่งจับกล่อง <laughs> อีกมือหนึ่งก็ ถ่ายพี่น้อง อ่าวันนี้ไหว้พระไหว้พระ นี่จ้ะ เตรียมพ่อปู่รอห้า เตรียมไหว้ เตรียมไหว้ปุ๊บกะนี่จ้ะ วันนี้วันที่เก้ากุมภาเอ้ยบ่แม่นเก้ากุมภาโอ้ยข่อยโดนหักเวลาไปแล้วข่อยคือไอ้เบ้อเบอจัง ตั้งสติพันใดเอาตั้งสติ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 อ่า วันนี้วันที่เก้ามีนาสองห้าหกเจ็ดจ้า กำลังจะไหว้พระ เบิ่งให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งพี่น้อง เบิ่งด้านนี้ เบิ่งมุมนี้ ให้เบิ่งทุกมุมจ้ะ รอบหมุนทุกมุมเลยจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละจ้า เดี๋ยวไหว้พระก่อน เตรียมของสายแล้ว สายแล้วขอไหว้พระก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ